แอน ที่ฉันเรียกเธอมาวันนี้ เพราะฉันอยากให้เธอจัดการคนคนนึง มันทำชีวิตฉันล้มละลายไม่เหลืออะไรเลย
เธอแน่ใจเหรอ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ นี่มันคดีฆ่า
ฉันคิดดีแล้ว เงินก้อนนี้ถือว่าเป็นค่าจ้างและไม่ต้องให้มีใครรู้
เงินเยอะมาก งานเนี้ยฉันไม่พลาด แต่ถ้าถูกจับมาได้อะโทษหนักมาก
จบสักที
ทำไงดี
เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้น
คนไปทางนี้ไปทางนู้น
เลยเหรอคะ อยู่นะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นี่แหละนี่แหละคนนี้ฉันจำได้
ไปชวนตัวคุณไปโรงพักด้วยครับ
ไปจับฉันทำไมฉันไม่ได้ท
เชิญคุณพลอยไปสอบปากคำด้วยครับ
เพลงเรียนนะ เพลง เดี๋ยวกูพางตัวกัน กูนึกหน้าย้ายก่อน เรียกกูใครที่
คุณพลอย คุณคือพยานที่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ฉันยืนยันได้ ผู้หญิงที่ยิงใส่เสื้อกันหนาวสีดำใส่แมสฉันจำเธอได้แน่นอน
ข้อมูลนี้สำคัญมาก ขอบคุณค่ะ คุณแอน หลักฐานชี้ชัดว่าคุณเป็นคนยิง คุณจะยอมรับไหม
ฉันเป็นคนยิงก็จริง แต่ฉันถูกจ้างมา
ใครเป็นคนจ้างคุณ
เฮ้ย นางเมย์
คุณเมย์ คุณคือผู้ว่าจ้างใช่ไหม
ไม่ใช่ เธอจะมาใส่ร้ายฉันทำไม
ฉันมีหลักฐาน นี่ไงซองเงินที่เธอให้ฉันนี่ค่ะคุณตำรวจ
ตามกฎหมายอาญา มาตรา 288 ถึง 289 การฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน หรือการจ้างวานฆ่า ผู้ว่าจ้างกับผู้ลงมือจะมีโทษเท่ากัน ประหารชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี
ชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ควรมีราคาใดมาซื้อได้เลยนะคะ
ไม่จริง ฉันไม่ผิด
โปรดอยู่ในความสงบด้วยค่ะ
ขอโทษค่ะ
ในนามของกฎหมาย จับกุมนางเมนางแอน ข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรอง การจ้างวานฆ่า
Where'd all the time go?